สวัสดีครับอยู่กับผมได้ก็ได้
ตัดกะตาอันนี้คือตัดกะตาหรือตัดกะยาย
ได้ก็ได้
ตัดกะยายด้วย
ยายด้วยยายช่วย
มา
อันนี้น้องตัดจะมาต่ออะไรลูก
เป็นหัวลำโพง
อะไรนะ
ผีเปรตหัวลำโพงเจ้า
ผีเปรตหัวลำโพงเหรอไหน
ใช่ไอ้ มันชื่อว่า
มัน
แก๊งเปรต
อะไรนะ
แก๊งเปรตชื่อว่าอีกชื่อหนึ่งหรือว่า
ชื่อว่าแก๊งเปรตเหรอ
มันคือไข่พันเง็บมันคือเป็ดธรรมดา
เปรตธรรมดาสายพันธุ์ใหม่เหรอ
ใช่ ก็ยาวยาวถึงพื้น
ก็อันนี้น้องตัดอันนี้คืออะไรลูกเนี่ยที่ต่อไว้เนี่ยอะไรอ่ะ
ก็จะฟังเรือไททานิกเลย
โอ้อันนั้นคือเรือไททานิกกับเปรตอะไรนะ ทำอะไรลูก
ทำเป็นหัวลำโพง
ทำเปรตหัวลำโพง ครับ
ใช่
อันนี้นะครับก็เป็นตัวต่อนะครับซื้อมาในราคา300กว่าบาทนะครับเป็นแล้วนะครับเป็นรูปร่างเปรตแล้วนะครับโอ้โหในตัดนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย อ้าวแขนเปรตหลุดแล้ว
ไม่ใช่
อะไร
นี่มันคือที่โครงเบ
ซี่โครงเปรตงามไส้มีซี่โครงด้วยเปรตนะ
มันคือเป็ดสายพันธุ์ที่รูปร่างเป็นเป็ดธรรมดา
โอเค
แต่มันมี หัว
อะไรนะ
ตรงตัว
โอเคมันมีที่โครงทะลักออกมาด้วยเหรอ
พลักตรงข้างหน้าเลยอ่ะ
โอเคโอเค โอ้โหอ้าวแขนหลุดอีกแล้ว แขนหลุดอีกแล้วนะ นี่นะครับต้องใช้สมาธิแหละ
แล้วกี่ข้าง
ผิดข้างงามไส้มีผิดข้างด้วย
เอาผิดข้างอ่ะเดี๋ยวยายต่ออีกตัว
ไม่ใช่นะมันอะไร
ห่วงด้วยนะครับห่วง
ห่วงไม่ให้เล่น
ไม่ให้เล่นนะไม่ให้แย่งเล่นด้วย อยากจะเล่นคนเดียวนะครับ อ่ะเอาไงให้ยายช่วยไหมลูก
เดี๋ยวแม่ต้องเอามือมันใจตู้
โอ้โหปืนอะไรนะ
ยุบ
อ้าวมันยิงตุ้มเลยเหรอ มันยิงตุ้มได้เลยเหรอลูก
ไม่ใช่วันนี้มันตึก
ตึกเหรอตึกหรือผีเปรตแน่ นี่นะครับก็จะสังเกตดูว่ายายต่อแล้วจะแย่งไปเลย เอาไปประกอบ
หวงหวงหวง
ก็จะเล่นคนเดียวแหละ
ตึกปะทะกับอะไรเนี่ย
หวัง
โอ้อันนั้นคือตึกเหรอลูก
ตึกเป็ดผีเป็ดมันชอบ
ชอบอยู่ใกล้ตึก
ใช่มันชอบกินคนด้วย
ชอบกินคนด้วยโอ้โหนี่ของ
ชอบกินบันนี่กับใจเรา
โอ้บันนี่กับชายเกอร์เลยเหรอ
ใครก็เป็นใส่ชุดแดงก็ใส่หน้ากาก
ใส่หน้ากากด้วย
ส่วนบันนี่ ไม่ได้ใส่รองเท้า
ทำไมอ่ะ
อ้าวน้ำเกียด
ฮะ
น้ำเกียดเท้า บันนี่น้ำเกียดเท้านี่ก็
รังเกียจเท้า
ใช่
อ๋อทำไมรังเกียจเท้าล่ะลูก
อ้าว พอบันนี่ขับรถ ตัวบันนี่ก็โผล่ใต้รถเลย
อ๋อโพสใส่รถเลย
ก็เพราะผีก็ ตูดก็จะลากพื้นไปตลอด
อ๋อตูดลักพื้นไปเลยเหรอ
ใช่
นี่นะครับก็น้องไนตรัสนะ
มองไม่เห็นตัว บันนี่
เนี่ย
ใช่
มองไม่เห็นมันนี่เลย
ใช่
โอเค
ตัวใจก็ ที่ผี
ไทเกอร์เห็นไหม อันนี้น้องตั๊ดจะสร้างเป็นหุ่นอะไรแน่ เนี่ยกำลังสร้างอยู่อ่ะคืออะไรอ่ะลูก
ผีเปรต
ผีเปรต ผีเปรตอะไร
มันคือ
อันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นมั่งทำไงเนี่ย
อ๋อ ก็พวกก็ ตัวนี้ ไม่ซื้อที่อะไรนะ
ไปซื้อที่
กำแพงเพชร
กำแพงเพชรนะร้านของเล่นนะ ชื่อร้านอะไรลูก
กำแพง
ไอ้ทอย
ร้านไทยทอย ใช่ไหมลูกร้านใช่ร้านไทยทอยไหมเนี่ย
ใช่บอกเขาดิ
นี่ใครที่อยู่กำแพงเพชรก็ไปซื้อได้นะร้านไทยทอยนะของเล่นอันนี้นะครับก็อยู่ ในราคา300กว่าบาทนะถ้าเป็นสมาชิกก็จะมีส่วนลดถ้าไม่เป็นสมาชิกก็ราคาเต็มเลยนะครับจริงๆแล้วแค่ซื้อแล้วก็ทำบัตรสมาชิกกับทางร้านได้เลย
ทุกคนดูนี่ครับ
นะ ไหนล่ะลูก
เดี๋ยวพอแล้วพี่จ๋า
ยายจ๋าพอเดี๋ยวไม่รู้จะต่อเป็นอะไรแล้วงงหมดแล้ว
ไม่ให้ต่อหวง
ห่วงนะห่วงยายยายก็อยากเล่นบ้าง
ยายไม่เคยเล่น
ยายก็อยากจะเล่นด้วยก็ไม่ให้เล่นนะครับนะห่วงต่อคนเดียว
นี่
โอ้โห ต่ออย่างสูงเลยต่อก็สูงกว่าเปรตอีกอะ
ตัวนี้ตึกน้อย
ฮะ
กลายเป็นตึกเล็กไปเลย
กลายเป็นตึกเล็กไปเลยเพื่อนๆดูนะครับดูวิธีการต่อนะ
เฮ้ยเป็นฝน
ทำไมต้องเปลี่ยนต้องเวลาต่อทำไมต้องใส่หลายสีด้วยน้องตั๊ด
ทุกคน เดี๋ยว
อะไร
เป็นฝนอาละวาดแล้ว
ไหนเบกาโฟนอารวาสไหนโอ้โหเบกาโฟนนะครับก็น้องตั๊ด
โอ้ ตัวเบอเริ่มเทิม
ตัวเริ่มเทิมเลยเหรอ
โอ้ยเหยียบ
เอาเบกาโฟนเอานี่เป็นเบกาโฟนเหรอเนี่ย ในตั๊ดเป็นเบกาโฟนเหรอเนี่ยโอ้โหเหยียบหมดแล้ว
โอ้ เฮ้ย โอ้ยเหยียบเรือพังเลย
โอ้โหเหยียบหมดแล้วพังหมดแล้วเบกาโฟนเหยียบพังหมดแล้วโอ้โหโอ้โห
อ่ะ โอ้โห พัง
นี่นะครับ
ที่ปล่อยเรือด้วย
นี่นะครับพังหมดแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเนี่ยใช้เช็ดตาผมเนี่ย
ฮะ
โอ้ยครบแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหทุบแล้ว
ครบแล้ว
ทุบแล้วทุบแล้วเอาทุบพังไหมนะพังไหมโอ้โห
คุย เฮ้ยมันเห็นคนอ่ะ
โอ้โหมันเห็นคนทำไมนะโอ้โหทุบคนด้วยโอ้โหสุดยอดโหดมาก
โอ๊ยเล็กมันยกเลย
เละไปแล้วโอ้โหงามใต้คนเละไปแล้ว
โอ้ข้าเขียวหงอุ้ย
โอ้โหโอ้โห
ตบแล้วเหรอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเอา
อุ้ย
โอ้โหอะไรอะไรอันนี้คือท่าอะไรลูก
เอาลูกโป่งฟันมนุษย์อ่ะ
โอ้เอา Lamphong ฟาดมนุษย์โอ้โหสุดยอดโอ้โหดูท่าระวังหัว
โอ้โหกองปูน
ระวังหัวลูกระวังหัว
อุ้ย เดี๋ยวอะไรเนี่ย
เดี๋ยวคืออะไรอ่ะ ฮะ คืออะไรอ่ะ
อุ้ย เห็นด้วย
เห็นด้วยเหรอ
อุ้ย
บาย
เฮ้ยนี่มันไดเช็ดบูทจะเป็นต้นไม้นี่
อ๋อ โอ้โหโอ้โห โอ้โหทำไมอีกเนี่ย ฮะ ทำไมเนี่ยทำท่าว่า
อ้าว
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
กดติดตาม
กดติดตามให้ได้ก็ได้
ตักกะตาหรือตัดกะยาย
แล้วก็ใคร
ได้ก็ได้
ตักกะยายด้วย
แล้วก็ยายด้วย
ได้ก็ได้ได้
บ๊ายบาย
บายบาย
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ชื่อว่าได้ก็ได้ยันครัวพี่น้อง
เย้ นะครับก็บอกครัวพี่หนูเข้าไปด้วยโอ้โหหุ่นยนต์นี่มันสุดยอดจริงๆเลย
นี่มันเฮชาโต้นี่
นี่มันเฮเชสทาโดเลยเหรอ
มันคือผีเปรตที่ตายแล้วมันก็มี Lamphong ติด ของข้างบนของอันน่ะ
โอเค
โอ้วับใหญ่เลย พ่อครับ ค่ะ